สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านครับผม มาพอกับแอดสายๆนะครับ เมื่อนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ครับ 12 13 14 15 16 อีก 4 วันครับผม อีก 4 มื้อครับ ฮอด มือประกาศผลสลากกินแบ่ง งวดนี้ ได้ลงแนวทางให้น้อยมากๆนะครับกะเนื่องจากว่าติดภารกิจหลายๆอย่างครับ จังว่าเขาก็สิได้เกี่ยวอีกแล้วครับผม ก็สิไปไสยากอยู่ครับช่วงนี้ นะครับสงสัยสิพุ่นละครับเขาขึ้นเล่าหมดพุ่นละ นะครับค่อยๆสิได้เดินสายอย่าง จริงจังแน่จักหน่อยนะครับตอนนี้ก็เลาะใกล้ๆก่อนครับแล้วก็ อาศัย โทรศัพท์ นะครับโทรสัมภาษณ์หลายๆสายงานหลายๆสำนักนะครับคลิปนี้ครับผม แอดมีแนวทางเด็ด มาฝากเด็ดมาก นะครับเพิ่นว่า <laughs> หวยซองนะครับ คนมีโชค อยากเอามาแบ่งปัน FC หรือโตนเพิ่นว่าซั่น นะครับแต่ว่ากะจังใดก็ลองพิจารณาดีๆเนาะครับเนาะใช้สติในการพิจารณาครับผม แต่ว่าแนวทางของเพิ่นนี่ครับ อาจารย์ทวีครับนะครับแอดให้ชื่อว่า อาจารย์ทวีทรัพย์ละกันนะครับ เพิ่นว่า แนวทางตัวเลขเนี่ย เข้ามาเป็น10งวดนะครับเป็น10งวด เป็นหวยซองด้วยครับ นะครับ กะ สิเป็นวงนอกวงในหรือเปล่าอันนี้แอดบ่ฮู้คือกันนะครับเพิ่นก็ว่าตัวเลขนั้นมีที่มาแน่นอนล่ะนะครับมีที่มาที่ไปแต่ว่าอย่าให้เว้าหลายว่าซั่น งวดนี้งวดแรกที่นำเสนอนะครับ ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่า3ตัวเต็มๆครับเข้า3ตัวเต็มๆเลย ให้มา1 5 9ออก591ครับ นะครับ3ตัวแตก นะครับ บางงวดกับเขาบนบางงวดกับเขาล่างบางงวดกับเขาทั้งบนทั้งล่างแนวทางตัวเลขแยกบนแยกล่าง ชัดเจน นะครับ แนวทางสิเป็นจังไดน่าสนใจซ้ำใดครับผม ไปฟังจากอาจารย์ทวีพร้อมกันครับผม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อ๋อครับผมครับสวัสดี
ครับอาจารย์ทวีครับคนมีโชคครับผม
ครับผม อ๋อครับผมครับ
<laughs> ตามนัดครับตามนัด 10 โมงเช้า
โอ้ ครับผมได้ครับยินดีครับผมครับ
เป็นไงเนาะครับทางพุ่นมื้อนี้มันหยุดเนาะบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ
แม่นครับมื้อนี้หยุดครับ
พอดีหัวก็เฮ็ดเวียกแล้วครับพอดีเวลาเป๊ะเลย
โอ้ครับผมก็ว่าอยู่โอ้สงสัยคนมีสุขยากอยู่ครับ
โอ้จังว่า2 มื้อ 2-3 มื้อมานี่เนาะบุญพอดีบุญกฐินบ้านครับวัดอาจารย์ไข่หั่นละก็เลยค่อนข้างที่จะยุ่งยากจักหน่อยอันหลายแนวเฮ็ดแหน่
โอ้ครับผมครับเข้าใจอยู่ครับช่วงนี้ก็โอ้หลายๆวัดก็บุญกฐินทั้งนั้นครับส่วนมาก
แม่นครับหลังออกพรรษาน่ะบุญกฐิน
ครับผม
แต่ว่าก็ อันนี้อยู่ดอกเนาะบุญแล้วบุญแล้วงานแล้วก็ ดีใจอยู่ดอก
แม่นอยู่ครับแต่ยังดีอยู่ครับคนมีโชคก็ยังได้ร่วมบุญร่วมหยังผมวันได้มีโอกาสอยู่ครับกฐินปี
อ๋อ บ่ทันได้ไปบุญกฐินจักวัดเลยบ่ครับปีนี้
ยังเลยครับยังจังว่าอยาก ถ้าแฟนเพิ่นหยุดเพิ่นหยังก็หยุดบ่ตรงกันจักเทื่อนะครับก็เลยก็ ยังบ่ได้มีโอกาสว่าสิพาเพิ่นไปอยู่ครับผม
ครับผม
ว่าสิพอได้สิสะสมบุญใหญ่นำเพิ่นได้ก็ว่าบ่ทันได้ไปวัดใดอยู่ครับ
โอ้ยจังว่ากะ ช่วงนี้โอ้ยสันดอกสายทางสาย เลขลงเลขลับกะ บ่ค่อยเข้า
ครับ
ส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าบ้าประวัติมาเดินดีเดินดีพอมาถึงเฮาแล้ว มันผันแปรไปจั่งซี้แหมครับ
แม่นแม่นครับบางทีเอ้ยผมก็บางทีผมก็ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเอ๊ะมันคือเป็นจังซั่นกันจังวะ
ครับจังว่าอาจารย์ทวี ว่ามีแนวทางอยากจะมาฝากมาตอนว่าแนวทางมัน เข้าดีก็เลยว่าดีใจอยู่ดอกพอดีเลยช่วงนี้บ่ค่อยมีสายใหม่ๆเข้ามาแหมครับ
ครับผม
จังว่าอาจารย์โทรมาก็อยากแบ่งปันแบ่งบุญให้กับ
อันนี้ก็
FC ก็โอ้ยอนุโมทนาสาธุนำซั่นดอก
ครับผมครับยินดีครับผมเองก็โอ้ก็แต่ว่าในส่วนของผมเองก็ ทุกวันนะครับก็มาบอกต้องบอกว่ามั่นใจว่าค่อนข้างมั่นใจ100%เลยล่ะ
โอ
ครับก็คือ้ คันบ่ตรงกับโต๊ด ครับเพราะฉะนั้นบางทีก็เข้า3ตัวตรง3ตัวไอ้2ตัวล่างจังซี่ก็มาพร้อมกันก็มีครับจังซี่
ครับ
ก็ค่อนข้างมั่นใจ100%อยู่ครับของผม
อืม โอ้โอ้ย ได้ยินอาจารย์เว้าจั่งซี้แล้ว โอ้ผมล่ะ <laughs> คือดีใจแท้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> งวด
ครับผม เพราะว่า ตั้งเป็น10เป็น10กว่างวดมานี่ยังบ่ทันพลาดนะครับคันบ่ตรงกับโพดกับ2ตัวเอาอยู่จังซั่นล่ะครับก็ได้มาตลอดนะครับได้มาเรื่อยๆครับผม
10กว่างวดมาแล้ว
แม่นครับ10จังหวัดนะครับ
อืม งวดที่ผ่านมาล่าสุดกับ ให้มา 159ออกโตด
งวดที่ผ่าน แม่นครับ งวดที่ผ่านมานี่คือ159ครับผมก็คือ ผมก็ได้โตดอยู่ครับแต่ว่ามันได้มา3หางครับผมได้มา3หางแต่ว่าที่เขาจะเป็น159ครับผม
ครับ หมายถึงว่าเลข3ตัวนี่3หางบ่ครับ
แม่นครับ3ตัวนี่สิมี2บางครั้งก็2หางบางครั้งก็3หาง
ครับ
ครับแล้วก็จะมีในส่วนของ2ตัวล่างนะครับ
ครับ
ครับแต่ว่าเขามาทุกงวดครับอันนี้ผมก็การันตียืนยันได้ว่าเขามาทุกงวดครับผม
ครับ อ้อแสดงว่าเลขนี่ ถ้าเป็นชุด3ตัวเนี่ยมันจะเข้าบนถ้าเป็นชุด2ตัวนี่จะเป็นเลขล่างถูกบ่ครับ
ครับเพราะเมื่อกี้มันเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้มันผมมันเชื่อมบลูทูธมันไปเชื่อมถึงบลูทูธอีก ครับผมครับ
ครับ
ผมว่าอยู่คือเงียบไปเนาะ <laughs>
<laughs>
ครับผม
ครับ ส่วน ชุดเลข3ตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบนถูกบ่ครับ
แม่นครับก็คือ3ตัวนี้จะเป็นบนก็คือสิมี2ตัวล่างอีก2หางถึง3หางที่อยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับผม
ให้ว่าถ้าตัวเลข ถ้าเป็น2ตัวนี่ก็คือ จะบ่ไปบนแม่นบ่ครับส่วนใหญ่คือจะมาล่างเลย
บ่ แม่นครับก็คือถ้าเพิ่นเจาะล่างก็คือมาล่างเลยครับ คันบ่ตรงก็คือกลับ
อืม ครับ
ที่อยู่จังซั่นนะครับสีแบบนี้เลยครับผม
ครับ โอ้แต่ว่าเป็นแนวทางเลขซองเนาะครับเนาะ
แม่นครับเป็นซ่องที่ก็คือตรงนี้ในส่วนนี้ผมก็ขอสงวนไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าก็เป็น
ครับ
ในส่วนของทีมงานของผมนี่แหละที่ว่า รวบรวมกันได้มาก
ครับ ครับ
ในทุกๆงวดนะครับที่ผ่านมาครับผม
อืม เอาบัดนี้อยากรู้จักแล้วล่ะตัวเลขงวดวันที่16พฤศจิกายนนี่เป็นจั่งใดน้อเป็นตา คือบ่ <laughs>
ผมอันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจเลยครับมั่นใจต้องบอกว่าต้องบอกแบบนั้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมที่ผ่านมาก็บทจังคือก็ถือว่าบ่ได้ผ่านจักงวดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผม ตอนแรกนึกว่ามัน3ตัวมีชุดเดียวก็ว่าจะบ่ทันได้จดซั้นนี่บัดนี้สิได้หาแนวจดก่อนเด้อครับบาดนี้
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
ว่าโดยปกติแล้วถ้าเลขบ่หลายหางคือจำได้อยู่นะครับเราจังมาเขียนทีหลังแหมอันนี้
ครับผม
ส่งสีหลายตัวอยู่ต้องหาแนวจดก่อน เอาครับผมอาจารย์ทวี
ครับผม
ว่าได้เลยครับผม
ครับชุดบน3ตัวบนก็มี981ครับ
981ครับผม
แล้วก็971ครับ
971ครับ
425ครับ
425
ครับชุดบนมีแค่นี้ครับ
ครับ
ในส่วนของ2ตัวกับ50ครับ
ครับผม
52ครับ
52ครับ
แล้วก็38ครับ
38
ครับมีแค่นี้ครับ
38บน3หางล่าง3หาง
แม่นครับผมก็คือในส่วนของบนนี่ก็ให้ FC เพิ่น ได้ ดุลพินิจเพิ่นสิตัดแบบใดครับก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ อันนี้บ่แต่เดี๋ยวเฮามาตัดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าหลายหางไปอีกอย่างซี่นะครับ
ครับ
ครับผม
ในส่วนของ3ตัวบนนี่จังหวัดวงหนึ่งนี่มันเป็น159เนาะมันออก951เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ถ้าเลข3ตัวถ้าตัด6หางเนี่ย
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะหลายโตจักหน่อยถ้าเบิ่งตามแนวทางที่มันเคยเป็นมานี่ครับมันตัดหน้าตัดหลังบ่ครับหรือว่าต้องจับตัวหน้าไปใส่ตัวหลังนำต้อง6ประตูบ่ครับ
แม่นครับ บ่ ที่ผ่านมาจะบ่เป็น จะคือบ่ค่อยถึงขั้นกับ6ประตูครับบางทีจะเป็น ด้านหลังไปหาข้างหน้าหรือว่าข้างหน้าก็สิเป็นสมมุติว่า425จังซี่อาจจะเป็น452อีหยังจังซี่ครับ
ครับ
ครับผมยังงวดที่แล้ว159ก็เป็นกลายเป็น951จังซี่นะครับ
ตัดหน้าตัดหลังเนาะ
แม่นครับสิเป็นลักษณะ ไขว้แบบนั้นนะครับ
ครับ สมมุติว่า971นี่ก็อาจสิเป็น
เนาะ
9779หรือว่า7117ประมาณนี้
แม่นครับ
ครับ
สิเป็นแค่คู่หน้าหรือคู่หลังจังซี่นะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้า อันนี้เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ ใน3ตัวเนี่ยคันบ่ตรงก็เป็นโตดเลยที่เป็นจังซั่นครับที่ผ่านมาอันนี้ก็การันตีได้ครับ 100% เลย
อ๋อ
ครับผม
หมายถึงว่ามันมาหมดทั้ง3ตัว
แม่นครับ
โอ้ อุ๊ยถ้ามาหมดทั้ง3ตัวนี่บ่ยากครับผม
ครับ
<laughs>
<laughs> คันขึ้นอยู่กับดวงแหละครับว่าเฮานี่สิได้โตดหรือตรงเนี่ยครับขึ้นอยู่กับไผสิจับแบบใดว่า สมมุติว่ามักชุด425มัก จังซี่
ครับ
อาจสิเฮาอาจสิซื้อเป็น425 452หยังจังซี่นะครับอาจสิบ่ต้องมีถึง6หางจังซี่นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าเบิ่งตัวเลข6ชุดนี้5225นี่มีอยู่ทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับผม
อืมแสดง
แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจับจ้องคือกันครับไอ้425ผมว่าเอ๊ะมันคือ มีตัดมา52มาข้างล่างเนาะ
ครับ
อะไรวะ ครับ
โอ้ถ้าฟังจากอาจารย์ทวีบอกนี่ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลุ้นมากๆเด้ครับนี่
ครับผม อันนี้ก็ถามในส่วนตัวผมเองเนี่ยเท่าที่ผ่านมาที่ได้ลงทุนไปก็ บ่ได้มีบ่ได้ขาดทุนจักงวดนะครับบ่มีขาดทุนก็คือได้แน่นอนได้หลายคือได้ครับในชุดที่ผมได้มาทุกงวด
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
โอ้ยจังใดก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ ทวีหลายๆครับผมอุตส่าห์มีน้ำใจมาแบ่งปัน FC
ครับผมครับยินดีครับพอดีไอ้ผมเองกับว่าเอ๊ะมัน ขนาดสิแบ่งปัน FC เพิ่นเพราะเพิ่นไอ้ค่ากับข้าวกับน้ำกับข้าวกับปลาเพิ่นนะครับเพราะในช่วงนี้มันก็เนาะเศรษฐกิจ
ครับนี่ล่ะบ่ได้ไปเฮ็ดบุญกฐินกะนี่ล่ะเอาบุญนำ FC นี่ล่ะ
แม่นครับผมก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่ง ก็ถือเป็นการแบบสั่งสมบุญบารมีอย่างเจ้าของไปนำผมว่ามันก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะแบ่งปันได้นะครับ
ครับผม
ในส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะครับว่า FC ไว้ครับผม
ครับ ผู้ใดสิได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่บุญไผบุญมันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเท่าที่เป็นมาเนาะครับ
ครับผม
หลังจาก ให้มาช่วงต้นงวดแล้วจังซี่
ครับผม
ช่วงก่อนหวยออกเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงจักเทื่อบ่ครับ หรือว่าให้แล้วให้เลยบ่เปลี่ยน
ก็ส่วนหน่อยครับส่วนหน่อยบางที่ก็มีบางที่ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็มีครับก็มีครับก็มีคือกันครับผม
อ้าวเดี๋ยวจังสั่นแสดงว่า ก่อนหวยออก1วันเย็นวันที่15นี่
ครับผม
เดี๋ยวผม สิโทรมา confirm เพื่อมี การเปลี่ยนแปลงเพื่อมีตัวเจาะตัวเน้นเนาะ
ได้ครับ
ได้บ่ครับ
ครับผมได้ครับได้ครับยินดีครับผมครับ
อ๋อ โอเคครับผม เอาเดี๋ยวจังได
อันนี้ ครับสำหรับอันนี้ก็มื้ออื่นนี่ก็เลขเล่าจังได๋ก็ผมก็มีตัวเน้นให้อยู่นะครับจังได๋ก็ฝากไปเพื่อพี่น้อง FC ผู้ใดเพิ่นอยากลองเบิ่งครับผมแต่ว่าครับผมก็มีให้ตลอดก็คือสมมุติ
ครับ
อย่างหวยลาวหวยหุ้นหวยฮานอยพวกนี้ก็มีให้ตลอดที่กันในกลุ่มนะครับก็
ครับ
อยากให้ไปลองเสี่ยงเบิ่งนะครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวจังซี่ครับอาจารย์ทวีครับ เดี๋ยว เบิ่งซ่อมเบิ่งงวดนี้ก่อนเนาะ
ครับได้ครับ
ครับเอา
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวจังไดก็ รอลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ จังไดก็ขอบคุณอาจารย์
ได้ครับจังไหนก็ให้ครับขอให้โชคๆเป็นหมานครับ FC ทุกคนครับผมครับ
ครับผมครับ